นี่บุกขูดบด อัดหน้าดินเอาหญ้า ตอหญ้าเก่าออก ฝั่งนู้นเขาก็ปลูกหญ้ากันนะครับ แล้วก็ขนหญ้าขึ้นไปขาย นี่ครับบดขูดบดอัดหน้าดิน นั่นเขาต้องเหยียบด้วยนะ เหยียบเพื่อขูดเอาหญ้าออก ถ้ามันไม่นั่นก็ มันมีเทคนิคหลายๆ อย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่กระโดดขึ้นไปขูดเลย เมื่อกี้ไปลองแซะหญ้าดูแล้ว โอ้โห ไม่ไหว พอได้เหมือนกัน ยังไม่เป็นนะ รอบแรก วันแรก เป็นแล้วเดี๋ยวก็คล่องอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน นี่เขาเอาหญ้าขึ้นมาขาย